สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ และก็ FC ทุกคนนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ ตลอดนะครับ ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตอนนี้ผมและก็น้องๆ นะครับ ก็ได้กลับมาถึงกองร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ภารกิจสำเร็จกำลังพลปลอดภัยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่คอยเป็นห่วงเป็นใยนะครับ และก็คอยให้กำลังใจกันตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ภารกิจก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้หลับ กันเต็มตื่นเต็มตากันทุกคนนะครับ ก็ขอ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ คอยชี้แนะ คอยแนะนำและก็คอยคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ พี่น้องอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนแนวไหนนะครับ ก็ แนะนำกันมาได้ตลอดนะครับ ก็ เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ ก็แนะนำกันมาได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเป็นครอบครัวที่ใหญ่นะครับ ไม่ว่าอยู่ภาคไหนอยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็คอยส่งกำลังใจกันมาให้อยู่ตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ